สามสิ่งที่ทำแล้วแฟนคุณจะหลงแน่นอนนะคะ ข้อแรกเลยก็คือการชื่นชมหรือว่าพูดคำหวานต่อกันค่ะ การชื่นชมแล้วก็พูดหวานๆต่อกันเนี่ยมันเป็นอาหารใจของมนุษย์ที่มนุษย์ทุกคนต้องการเลยนะคะ ไม่มีมนุษย์คนไหนไม่ต้องการคำชม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากให้ใครสักคนหนึ่งรู้สึกดีเราจะต้องชมเขาแบบจริงใจ ข้อที่สองนะคะคือการสร้างบรรยากาศที่ดีให้เกิดขึ้นในบ้านค่ะ เวลาที่เราอยู่กับแฟนเราอะค่ะ สิ่งที่เราควรทำคือการสร้างบรรยากาศดีๆ ให้เกิดขึ้น ไม่ใช่รอบรรยากาศดีๆ ให้เกิดขึ้น คุณสามารถที่จะดูแลบ้าน คุณสามารถที่จะทำอาหาร คุณสามารถที่จะเปิดเพลงเพราะๆหรือว่าดูหนังที่โรแมนติกสักเรื่องหนึ่งด้วยกันกวางว่าแค่นี้มันคือบรรยากาศที่ดีต่อกันแล้วนะคะ ข้อที่สามก็คือการดูแลตัวเองให้ดี แม้แต่ในวันที่คุณอยู่บ้านนะคะ ก็ขอให้คุณแต่งตัวสักนิดนึงอาจจะไม่ต้องเยอะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดูแลตัวเองได้ดีเนี่ยแฟนเราเขาก็จะอยากมองเราตลอดเวลานะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากเรียนรู้เรื่องนี้มากขึ้น กวางมีคอร์สออนไลน์ของกวางหนึ่งคอร์สค่ะ ชื่อว่า Queen รับรองว่าแฟนคุณจะหลงมากขึ้นแน่นอน